สวัสดีครับ วันนี้จะพามารีวิวรถที่บ้านนะ คันนี้ 320 นะครับเนกเกนนะครับยังอยู่นะ คันนี้1.6 ล้านยังอยู่นะครับ คันนี้ขายแล้วนะครับ คุมสุ 200 รุ่น 7 นะครับ คันนี้ไปจังหวัดเลยนะครับ จังหวัดเลยรอส่งพรุ่งนี้นะครับ วันจันทร์นะครับ รอส่งลูกค้าเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับ รอส่งพรุ่งนี้เก็บงานทำสีใส่กระจกนาซาทำไฟติดหมดทุกอย่างนะครับ พร้อมคันนี้แคท 320D เปลี่ยนลูก roller ให้ใหม่แล้ว 8 ลูกนะครับข้างละ 7-8 ลูกนะคันนี้คุมสุคันนี้ก็ยังขายนะ ใครหาอยู่นะครับนี่คันนี้ 490,000นะครับ 490,000นะครับ มีลายแยกให้พร้อม 200 รุ่น 6 นะครับ เดี๋ยวทำสีให้ใหม่ ใครหาอยู่สภาพนี้เลยนะครับ เดี๋ยวทำสีให้ใหม่นะครับ JCB ก็ขายแล้วไปโคราชนะครับคันนี้ไปโคราชนะคันนี้ก็ลูกค้าสมุทรสาครนะครับ รอส่งนะครับ รอส่ง รถตักมีนะแคท 920 นะครับคันนี้ 920 เดี๋ยวผมจะรีวิวให้นะ130 รุ่น 7 720,000นะครับ 720,000คันนี้ 200 รุ่น 8 MO จอเรืองกล้องหลัง 1,200,000 บาทนะครับ มีลายแยกให้พร้อมนะครับ 1,200,000 บาทนะครับ คันนี้ 950,000นะครับ PC 130 รุ่น 8 นะครับนี่ฝั่งนี้ก็พอมีนะครับ ใครหาอยู่ คันนี้ก็ประมาณ 8-9 แสนนะครับ คันนี้ 5G มาใหม่นะครับ ใครหาอยู่นะครับ เดี๋ยวเก็บงานให้ เดี๋ยวเก็บงานทำสีทำช่วงล่างนะครับ เก็บระบบให้ใหม่นะครับเนี่ยรถไถก็ยังมี รถไถยังขายอยู่นะ ใครสนใจก็โทรสอบถามได้เลยนะครับ มีมาร์คไฟมาใหม่นะ เป็นมาร์คไฟ200นะครับ รุ่น 5 นะครับ มาร์คไฟซูเปอร์นะครับ หัวฮอนะครับ เป็นรถเก่าบางนานะครับ แต่ก่อนเป็นรถเก่าบางนา เจ้าของซื้อจากบางนาแทรกเตอร์ไปนะครับ นี่ คันนี้ระบบดีนะ 490,000นะ เดี๋ยวเก็บงานให้ คันนี้ 490,000 บาท เดี๋ยวเก็บงานให้นะครับเนี่ย เปลี่ยนซีลกระบอกให้แล้วนะครับ ติดฟิล์มให้แล้วทำแอร์ให้แล้ว แล้วก็รอเก็บงานล้างนะครับ รถเพิ่งเข้ามา รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะ เนี่ย รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับเนี่ยรถเก่านอกบางนาแทรกเตอร์นะครับ เจ้าของซื้อเก่านอกมา ฟิล์มสวยนะดูอะฟิล์มสวยนะครับ ราคาเบาๆนะครับ เอกสารน่าจะเป็นอินวอยนะ ไม่อินวอยก็เล่มทะเบียน 490,000 บาทนะครับคันนี้นะครับ คันนี้ 950,000นะครับ130รุ่น 8นะครับ 950,000 บาทนะนี่เก็บงานให้ใหม่หมดแล้วนะครับทำสีติดฟิล์มทำแอร์เช็คระบบนะครับ เปลี่ยนของเหลวให้นะครับ เดี๋ยวพามาดูฝั่งนี้ก่อนนะครับ ฝั่งนี้นะครับ คันนี้ปกติขาย600,000กว่านะครับไอ้700,000กว่านี้ขาย650,000 200ซูเปอร์ไอ้200นะครับ ZX 200นะครับที่หนึ่งนะครับ650,000นะครับ คันนี้บุมยาว 18 เมตรนะ เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับคันนี้นะครับ1,500,000 บาท MO จอเหลืองกล้องหลังนะครับ บุมยาว 18 เมตรนะครับ คันนี้นะครับ มีลายแยกให้พร้อมนะครับ1,100,000 บาทนะครับ1,100,000 บาท 200รุ่น8นะครับ คันนี้1,200,000นะครับ MO นะครับ คันนี้1,150,000 บาท 130รุ่น8จอเหลืองกล้อง130รุ่น8นะครับ คันนี้บูมยาว 12 เมตรนะครับ คันนี้800,000นะ คันนี้800,000 บาทนะครับ คันนี้1,150,000 บาทนะครับ คันนี้530,000คันนี้บูมยาว16 เมตรนะ บูมยาว 16 เมตรคันนี้1,150,000 บาท เอ้ยประมาณนี้แหละน่าจะประมาณนี้นะถ้าจำไม่ผิดนะ คันนี้เป็นรถเจ้าของนะ32312 D2 นะครับ ก็ ถ้าใครซื้อก็ขายไม่ซื้อก็จะเก็บไว้นะครับเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ เป็นรถที่บ้านเองนะครับใช้แต่ก่อนก่อนที่จะขายก็ คันนี้1,250,000ถ้าใครซื้อก็จัดเลยนะครับ รถใช้เองตักดินขายเองแต่ก่อนนะครับ มาร์คไฟนะครับ490,000 490,000 บาทนะครับแล้วก็520,000คันนู้น490,000คันนี้520,000นะครับมี2คัน มาร์คไฟซูเปอร์นะ ไอโม่นะครับรอเก็บงาน ไอโม่รอเก็บงานอยู่ยังไม่จบเลยนะครับ ไอโม่ยังไม่จบเลยรอเก็บงาน คันนี้นะครับ คันนี้200รุ่น8นะครับ SK 200รุ่น8 Super X นะครับ1,250,000 บาทนะ1,250,000คันนี้1,280,000นะ Super X คันนี้1,280,000 บาท Super X มีลายแยกให้พร้อมนะครับ เก็บงานให้นะครับ คันนี้950,000นะครับ130รุ่น8 950,000 บาทนะครับ คันนี้950,000 บาทนะ ใครหาอยู่950,000 บาท คันนี้เป็น Super XM นะครับ200 Super XM 1,450,000 บาท 1,450,000นะครับ คันนี้เป็น 130รุ่น8เอ้ย130รุ่น8นะครับ1,150,000 บาท บูมยาว 12 เมตรนะครับ ใครหารถเล็กที่บูมยาวนะครับ มาดูคันนี้ได้นะครับ คันนี้ฮิตาชินะครับ ฮิตาชิ135-1คันนี้135 US นะครับ คันนี้680,000นะ680,000 บาท ใครสนใจ มาดูรถได้นะ แผลแห้งๆเลยนะครับเนี่ย680,000 บาท สภาพถือว่ารถเก่าญี่ปุ่นนะครับเจ้าของเดิมซื้อเก่าญี่ปุ่นมา แผลแห้งๆเลยนะ ผมล้างไว้เมื่อกี้เนี่ยดู นี่ครับ จัดไฟแนนซ์ได้นะ จัดไฟแนนซ์ได้400,000 บาทนะคันนี้ คันนี้680,000จัดไฟแนนซ์ได้400,000จัดไฟแนนซ์ได้400,000นะครับ ปั๊มแห้งๆเลยนะครับ นี่คันนี้100รุ่น3นะ คันนี้นู่นสองคันนี้เดี๋ยวทำสีให้ใหม่ คันนี้ไม่ได้ทำสีให้นะครับทำสีแค่ฝากระโปรง นะครับ290,000 290,000นะครับ เดี๋ยวทำสีให้ คันนี้ทำสีให้ทั้งคัน คันนี้ทำแค่ฝากระโปรงนะ เนี่ยแอร์มีนะครับ แอร์มีแอร์เย็นนะครับ ระบบไฟ arm พิเศษนะครับ คันนี้ เนี่ย ภายในสวยนะ เนี่ย แอร์เย็นไฟครบนะครับ ไฟติดหมดนะครับ กระจกใช้ได้หมด ติดฟิล์มให้ใหม่ เนี่ย นี่ครับ เนี่ย กระจกเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้หมดนะครับ290,000 บาทนะครับสองคันนะครับ เนี่ย PC 100รุ่น3นะครับ PC 100รุ่น3 290,000นะครับ ส่งให้ถึงบ้านเลยนะ คันนี้เดี๋ยวทำสีให้ใหม่นะ ใส่ฝากระโปรงเรียบร้อยนะครับนี่ฝากระโปรงทั้งสองคัน คันนี้1,250,000 บาทเพิ่งเข้ามาใหม่นะ เพิ่งเข้ามาใหม่313 D2GC นะครับ ใครหาอยู่ นะครับ เดี๋ยวรอทำสีให้ ทำสี เฟรมสวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวทำสีให้ใหม่นะครับ เฟรมสวยๆเลยเนี่ยเฟรมเลี่ยม นะครับ เนี่ย เฟรมเลี่ยมๆเลย รถ 9,000 ชั่วโมงนะครับ นี่ ภายใน รถ 9,300นะครับเนี่ย 9,300 ชั่วโมงนะครับ ภายในเลี่ยมเลย1,250,000 บาทนะครับ313 D2GC นะครับ ใหม่ๆเลี่ยมๆสวยๆนะครับเนี่ย เดี๋ยวเก็บงานให้นะครับ เดี๋ยวทำสีให้ทั้งคัน ว่าไม่ทั้งคันหรอกทำแค่ สีตูดรางน้ำสีตูดรางน้ำตรงนี้นะครับ ทำให้แต่ฝั่งนี้เดิมนะครับ คันนี้ซูเปอร์นะครับ140ซูเปอร์1,050,000 บาทนะ คันนี้1,050,000 บาท 1,050,000 บาท ดาวน์ 250,000จัดไฟแนนซ์800,000ส่งอยู่ประมาณ 20,000 บาทนะครับ คันนี้นะครับ ใครหาอยู่โทรสอบถามได้นะ อยากได้ตัวไหน 140 เรามีอยู่ 3 คันนะครับ นี่ก็เก็บงานให้หมดแล้วนะครับ คันนี้ก็1,050,000นะ เป็น 200 ซูเปอร์นะครับ YN12 คันนี้ก็ 1,050,000 บาทนะครับ ดาวน์ 250,000จัดไฟแนนซ์800,000ก็ส่งอยู่ประมาณ 20,000 บาทนะครับ คันนี้ 1,150,000นะครับ 1,150,000นะครับ สองคันนี้เท่ากันเลย 1,150,000นะครับ คันนี้เป็น Super X 1,280,000 บาท Super X 1,280,000 บาท แล้วก็ XM นะครับคันนี้ XM คันนี้ 1,450,000 บาทนะครับ พร้อมใช้เลยนะครับ เก็บงานให้หมดแล้วนะครับ อยากทำตรงไหนเพิ่มก็มาคุยกันได้ อยากทำตรงไหนเพิ่มนะครับ คันนี้ 31320 D2GC เครื่อง4สูบนะ คันนี้ประหยัดน้ำมันนะแคทใส่ฟันให้เรียบร้อยนะครับ พ่นสีเฟรมสีดำเลี่ยมๆนะครับ รถหมื่นชั่วโมงสภาพสวยๆเลย โซ่ใหม่ เนี่ย เฟรมสวย นะครับ เนี่ยฟันก็ใส่ให้แล้วนะครับ boom arm สวยภายในสวยนะคันนี้ใครได้ไปในใช้ยาวๆนะครับ เนี่ย ใครได้ไปในใช้ยาวๆนะครับ คันนี้นะครับสนใจโทรมาคุยเอารูปดูได้นะ1,100,000 บาทนะครับ ดาวน์ 200,000จัดไฟแนนซ์900,000ส่งอยู่ประมาณ 20,000 กว่าบาท คันนี้ลดราคานะคันนี้ลดราคาแล้ว 590,000 2 SK 200 SR นะครับ 590,000นะ 590,000 บาทนะครับ 590,000 บาทนะครับ เทเลอร์ก็280,000นะครับเทเลอร์คันนี้ก็280,000 บาท ไอ้หลงมาไอ้ เนี่ย280,000 140 1,250,000 บาท Super X นะครับ 1,250,000 บาทนะครับ นู่น 5G ก็ 5G 1,050,000 5G คันนี้1,050,000นะครับ แล้วก็120รุ่น6นี้550,000นะครับคันนี้ก็140 Super X 1,250,000 บาทนะครับคันนี้นะครับ ใครหาตัวไหนอยู่โทรสอบถามได้ เบอร์โทร 062-338-8688 ครับ รถอยู่ราชบุรีอำเภอบางแพนะครับจัดไฟแนนซ์ได้เกือบทุกคันนะครับ แทบจะเกือบทุกคนทุกคันเลยนะน้อยที่จะจัดไฟแนนซ์ไม่ได้จัดไฟแนนซ์ไม่ได้ก็100ตัว100รุ่น3นะครับ100รุ่น3นะครับที่จัดไม่ได้นะ ร้อยรุ่น3ที่จัดไม่ได้ครับ ที่เหลือก็แล้วก็มาร์คไฟที่จัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะครับ ใครได้คันนี้ไปนี่ผมบอกเลยนะครับ ใช้ยาวๆนะครับ รับประกันเลย ใครได้ไปเครื่องซีสูบด้วยประหยัดน้ำมันแคทนะครับ อันนี้เครื่องซีสูบด้วยประหยัดน้ำมันนะบอกเลยเนี่ย ประหยัดน้ำมันจริงนะครับคันนี้ ถ้าใครได้ใช้จะติดใจนะครับ ไม่ต่างกันโกบีเลย นะครับ1,100,000 บาท สภาพเดิมๆสวยๆเลยสวยมากนะครับ ผมทำสีให้ติดฟิล์มล้างแอร์เก็บงาน เช็คระบบเรียบร้อยนะครับ นี่ มาร์คไฟก็มีนะ ใครหาอยู่ 950,000นะครับนี่ สนใจก็โทรสอบถามได้นะครับ เบอร์เดิมนะครับ โทรมาคุยรายละเอียดได้อยากได้ตัวไหนนะครับสำหรับที่นี้ สวัสดีครับ